สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยนะครับ คลิปนี้ทำ คันทวยครับผมเทคันทวยฮะ
ครับ
นายแบบ นายแบบโดยจานจ่อยครับผมจานจ่อย สู้ๆครับ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ
น้ำตาลทำฟันมันหล่น
เดี๋ยวมาทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับเทคันทวยฮะ ทาน้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่ปูนนะครับ ให้ทั่วหน้าลายนะ ไม่ต้องใส่เต็มนะครับใส่แค่ทั่วหน้ามัน แล้วก็จะเอาปูนทรายลงนะครับนี่ไม่ไม่สมทรายฮะ
เราก็แย่
ครับจากนั้นก็ปูนทรายลงนะครับ แล้วก็ใส่เหล็กเลยครับผม เน้นความแข็งแรงครับ เมื่อวานทำไปคลิปหนึ่งแล้วครับ
ปากแล้ว
เปิดเพลงมีลิขสิทธิ์โดนบล็อก <laughs> วันนี้ทำใหม่ครับ
เออเอาเออเขารู้ว่าจะได้ไข่มุกสีชมพูซะหน่อย ไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกก็ไม่
ใส่ลวดครับ ตรง ยอดกระหนกนะครับใส่ลวดเสริมเข้าไป
บัว
ไม่ให้ยอดหักนะครับ นะนะ หักแค่ไหน หักกลับ หักกลับเลยหักกลับหลัง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ถ้าชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านครับผม หักอีกดิหักแค่ปลายนะ ปลายฟัง ฟังไหนก็ได้ โอ้โห หักปลายนะ หักลงเลย นะครับ หลังจาก ที่ใส่เหล็กเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาปูนใส่ให้เต็มพิมพ์นะครับ ปูนทรายครับ ใส่ให้เต็มไปเลยแล้วก็ ปูน แห้งครับปูนผงผสมทรายฮะ ใส่ ล่อหน้านะครับล่อหน้ามันให้ ซับน้ำปูนให้มันแห้งนะครับซับปูนให้มันแห้ง ใส่ สองสามรอบครับจนฝ่าหน้ามันจะแห้งเพราะถ้ามันไม่แห้งมันเทไม่ออกครับ ส่วน สนใจงานปั้น หรืองาน แบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม พิกัดวัด ลำโพครับ วัดลาดประดุกนนทบุรีครับผม เดี๋ยวจะมีคลิป ต่อไปครับเป็นคลิปสิบสองนักษัตรเดี๋ยวทำให้ดูครับ นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ เอาปูน ปูนทรายแห้งนะครับ ทำแบบนี้สัก สองสามรอบครับมันแห้งแล้วก็ เราก็เทได้ครับผม นี่คือการหล่อ หล่อลายครับ ครับผม เนี่ยครับหลังจากทำไปแล้วสองรอบนะครับ ก็ แห้งแล้วครับเดี๋ยวจะเทแล้วนะครับ
โอ้เรามาหนังที่ไรมันเจ็บขี่มันเอาแล้ว รับสายได้
โอเคครับผมสวยไหมครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ ไปต่อคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ